ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม โอ้โห Happy New Year นะครับทุกคน ในนี่คือคลิปแรกของปีนี้ในอ่าคลิปยาวนะถ้าไม่รวมคลิปแมวใน Shorts เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะสำหรับเกมนี้ ซึ่งมันมีเสียงเพลงด้วยอ่ะเดี๋ยวปิดเพลงแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคผมปิดปิดเพลงละโอเค นี่หน้าร้านค้าให้ทำอะไรอ่ะซื้อของนี่ซื้อเลย ซื้อสำเร็จ อันนี้คือโอ้เติม Robux อืมเติมเลยดิ ไม่พอ <laughs> ช่วงนี้ Robux ขาดแคลน สนใจ donate ได้นะทุกคน <laughs> donate วะโอเคปึ๊บ คืออะไรอ่ะ มองมุมนี้เหมือนเกี๊ยวเลยแบบเกี๊ยวซ่าที่ทอดแล้วอ่ะ อ๋อ เฮ้ย ปรับราคา ว่าเราจะขายดีๆเหรอวะทุกคน <laughs> ค่าราคาเฉลี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า เอ้าจัดไปดิแปดร้อย <laughs> เอ้าเฮ้ยมันน้อยไปอ่ะมันน้อยไปเก้า <laughs> ไม่ เอ้าร้านนี้ต้อนรับคนรวยราคาสูงเกินไปลูกค้าอาจไม่ซื้อ เฮ้ย ต้องซื้อแล้วดิอันนี้ถูกสุดแล้วร้านหนึ่งเขาขายแบบ เยอะกว่านี้เชื่อผม อืม <laughs> โอ้ เฮ้ยกดกดกดผิดมันหลอกล่อตาหลอกล่อใจอย่างว่ามันหมุนหมุนหมุนแบบเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ยว่าแต่เฮ้ย <laughs> โอ้ยเปิดเลย <laughs> สนใจซื้อไหมครับ ราคาไม่แพงเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเขามาซื้อแล้วเฮ้ยเอาแล้วเขาเดินออกไปเลยเฮ้ยอ่านไม่ออกพิมพ์อะไร I love this เอาไปแล้ว เฮ้ย ซื้อเถอะเอาโอ้ ลดลดราคาให้หน่อยก็ได้อู้อะไรวะโอ้โหนี่ศูนย์จุดนี่ <laughs> กำไรศูนย์จุดหนึ่ง <laughs> กำไรดีนี่หว่าโอเคเลยมาต้องซื้อแล้วไหมเออดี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 เออลูกค้าน่ารักมามา เราต้องบริการดีๆเออ นี่ รับเงิน ทอนเหรอ ให้เขาสักห้าสิบเหรียญเลยดีมันลูกค้าน่ารักดีอะ <laughs> ต้องอ๋อต้องทอนหนึ่งจุดห้า โอเค เอาถ้าแถมอ่ะ เอากดกดกดแถมไม่ได้โอ้ ไม่มัน อืม โอ้ย ลูกลูกค้าจ่ายด้วยบัตรเครดิตเงินเหรอ อ้าวเก้าเก้าเก้า <laughs> เฮ้ยใจเย็น โอ้โห สองจุดเจ็ดใช่ไหมโอเค เราเล่นเราเล่นดีๆก่อนเออเราเล่นแบบดีๆกัน เราต้องมีรายรายได้เข้ามากัน เฮ้ยลูกค้าคนนี้น่ารัก โอเค เพราะงั้น โอ้บัตรเครดิต เพราะงั้นก็ อืม ไม่แพงนะคุณลูกค้าไม่แพงไม่แพง <laughs> โดนด่า โอ้ยเป็นชีวิตจริงโดนด่าแน่นอนวงเงินไม่พอเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นมไม้เพิ่นพอ ไม่เติม สองเจ็ดเอ๊ะจ่ายด้วยบัตรเครดิตกันเยอะจังเลย เฮ้ย ของเงินสดที่อยากแบบอยากปั่น <laughs> ออกจากเคาน์เตอร์ อ้าว ของหมด ซื้ออะไรดีไอ้น้ำมันมะกอกโอ้ยโคตรแพงเลย โอ้แพงจังวะ เราต้องแบบ เราต้องซื้ออะไรให้มันถูกๆ อย่างเช่น อันนี้สิบสองอันใช่ไหมอ่าโอเค อันนี้มาหนึ่งอันนี้มาหนึ่ง แล้วก็เอ่อ น้ำตาลเอ้ยเชียร์ลีดเดอร์เอ้ยผม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ผมผมเพิ่งอ่าน เชียร์ลีดเดอร์ what the fuck เฮ้ยเฮ้ยคือ คือกินไปปั๊บ คือคุณลุกขึ้นเต้นเลยอะแบบ เชียร์ลีดเดอร์แบบสามสี่อย่างนี้เลยปะ <laughs> ซื้อเลย ชอบชื่อ โอเค ซื้อดิ ซื้อสำเร็จ เฮ้ย ขอเชียร์ลีดเดอร์ก่อนดิ อยู่ไหนวะ เอา เอาอ๋อเริ่มมาถัดไปเลย เชียร์จะเอาเชียร์ลีดเดอร์มา มันฮาดีว่ะ <laughs> ชึบ โอเค นี่ เอา <laughs> กด กดปุ่มผิด เฮ้ย โอเค เชียร์ลีดเดอร์ ตั้งราคา ไม่แพง เอาแบบไม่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 แพงมากแล้วกันนะ การเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เพราะแบบ มันคือความฝันในการแบบกีฬาสีอะ <laughs> ไม่แพงมาก งั้นผมขายในราคา โอเค ผมเอาราคาตามนี้แล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหมโอเค ไม่เห็นหรอก นี่ สี่เหรียญพอ <laughs> โหเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอืม ถ้ามีคนซื้อ โคตรดีใจอะบอกเลย <laughs> อันนี้ขายกี่บาทดีอะสองเหรียญปะเนี่ย ราคาไม่เยอะ โอ้โห ที่ไหนเขาขายกันขนมปังราคาเออเจ็ดสิบบาท แพงจังวะ <laughs> ซึบ ข้าวสาลีอะอืม ขอเยอะกว่านี้แล้วกันนะกำไรสักสองเหรียญปะเออนี่ ต้องมีคนซื้อดิวะ นี่ โอ้โห เขาซื้อกันเต็มไป มา คุณลูกค้าว่าอย่างไง เอาเงินสด อ้าว เปลี่ยนศูนย์บาท ให้ศูนย์บาท อ่ะผมให้หนึ่งเซนแล้วกันนะแถม <laughs> นี่แถมลูกค้าน่ารักไป <laughs> <laughs> นี่อ่ะลูกค้าคนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ เหมือนเหมือนสาวหล่อเลยอะให้เงินมาพอดีงั้นผมติป <laughs> ผมแถม คุณได้ให้เป็นการแลกเปลี่ยนพิเศษโปรโมชั่นครับโปรโมชั่น ซื้อร้านนี้ถ้าจ่ายเงินสดมีแถมนี่ สี่สิบหกดอลหรือสี่สิบหกเหรียญวะ ถ้าสี่สิบหก สี่สิบหกดอลเลยนึกว่าสี่สิบหกเซน เอ่อ งั้นเราต้อง เราต้องแถม ใจเย็นอันอันนี้มันเยอะอยู่ เอ จึบจึบแล้วก็ยึบยึบโอเค รอบนี้โคตรเยอะเลยอะ <laughs> ไม่สามารถไม่สามารถจริงๆเฮ้ยสี่เหรียญเนอะอ่ะขอห้าเหรียญแล้วกันนะเออกำไรเอา <laughs> คุณชำระเงินผิดเฮ้ย โอ้จบจบละจบละ อืมโอเคเอ้ยลูกค้าจ่ายเยอะต้องจ่ายบัตรเครดิตกันไงว่าละ เฮ้ยโอ้โห ลูกค้าเป็นสาวแว่น เอาไปสิบเอ็ดเหรียญพอ อืมเอา เฮ้ยผม ผมอุตส่าห์ให้สิทธิพิเศษมันไม่ให้โอ้ไม่มันเลย <laughs> มาซึบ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 เฮ้ยสิบแปดเหรียญ เฮ้ยถ้าถ้าผมถ้าผมทำอย่างนี้อ่ะทุกคน เฮ้ยสามสิบ ซึบปึ๊บปึ๊บนี่ ตกลง <laughs> กระเป๋าหนักหน่อยนะครับคุณลูกค้า ซึบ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 นี่ทอนโอ้ทอนสามเหรียญโอเค ชิวๆปั๊บ คนต่อไปครับคนคนต่อไปคนต่อไปเลยครับโอเค เฮ้ยร้านเรานี่ขายดีแล้วเนี่ยต้องขายสักราคาเก้าพัน <laughs> นี่คืนหมดคืนคืน ด้วยลูกค้าสาวแว่นอีกแล้ว ซื้อด้วยเงินสดเถอะโอ้ยจบเรียว อดแถม <laughs> นี่คือเราเราอยู่แค่หน้าเคาน์เตอร์อย่างงี้เลยลูกค้าเข้าเลย ไป ไปไหนไปไปไปไหนก็ไปคนคนคนนี้ไปไหนก็ไปโอ้ โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่ใช่ตัวละครหมิงโอ้ไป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  ไปไปรับรับเงินทอนแล้วไป อ่ะให้โอ้ ว้าเออ ไปไปจะจะไปไหนก็ไปเออ ไม่ใช่ตัวละครหมิงปิดร้านเลย <laughs> เมื่อเมื่อกี้ผมอย่างแย่เลยผมผมขอโทษนะทุกคน <laughs> เอาเอาเป็นว่าโอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่า <laughs> โอ้รู้สึกคลิปนี้ผมจะดีดๆนั่นนะรู้สึกแบบปีปีใหม่แล้วอ่ะมันก็ต้องมีอาการแบบ ความบันเทิงมากขึ้น เพราะงั้นก็คลิปนี้ต้องจบไปแล้วนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอประทัย thank you ไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบก็แชร์ให้ด้วย แล้วก็สำหรับปีนี้ปีใหม่ผมมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทุกคนรอติดตามกันอีกเยอะเลย ผมบอกไว้เลย <laughs> ช่วงอ่าไม่ช่วงกลางๆปีก็ช่วงต้นต้นปีแหละผมจะมีเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วย บอกเลยว่ามันแน่นอนในอนาคตต่อปีนี้นะ แล้วก็เป้าหมายเรายังเหมือนเดิมนะทุกคน หนึ่งพัน sub อย่างน้อยปีนี้ต้องถึง หนึ่งพัน นั่นแหละ <laughs> โอเค เจอกันเจอกันไปแล้ว